สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้พบกันอีกแล้วครับ วันนี้มาดึก เหมือนเดิมครับ ดูที่ของเรา ที่ คับแคบเหลือเกินแต่ว่า ก็พออยู่ได้ครับ วันนี้มาฉลอง 50,000 ซับครับ ยินดีด้วยครับช่องเศรษฐีพันล้านครบ 50,000 กว่าซับแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณมากๆเลย ครับเพื่อเป็นการฉลอง 50,000 ซับน้ำลายไหลยังไงไม่รู้ <laughs> อยู่น้ำครับวันนี้ปิดร้านดึกหน่อยครับ มาแจกสูตรหลักหน่วย หลักหน่วยล่างครับดับหลักหน่วยล่าง ดับทั้งหมด161งวดนะครับ ถูกใจไหมครับ ก่อนอื่นนะถ้าท่านอยากจะโฆษณาก็เชิญนะครับติดต่อโฆษณา แล้วก็เบอร์โทรครับ ID Line ก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผม ไม่ได้สิครับ ต้องปรบมือให้หน่อยสิจ้าครับ วันนี้จะมาร้องเพลงทีละท่อนให้ฟังครับแล้วก็เดี๋ยวจะแจกสูตรหวยครับ ตรงนี้มาแกว่งๆตรงนี้เดี๋ยวเอานี้ขึ้นก่อนครับ นะ กล่อมท่านคืนนี้ครับแล้วก็เรามาดูสูตรดับหลักหน่วยบน161สูตรนะครับ ฟ้าเบื้องบน คืนนี้ไม่มีจันทร์ แต่บนนั้น ก็ยังมีดวงดาว ทุกค่ำคืนที่อยู่ไกลหัวใจเหน็บหนาวได้แต่เงา นอนนับดาวเรื่อยไป ครับเดี๋ยวมาพบกับ ดับหลักหน่วยบนนะครับสูตรที่1และสูตรที่2 3 4 5อันต่อไปนะครับ เหมือนเวลา ค่อยๆเดินช้าลง เข็มความเหงา จุดตรงที่หัวใจ ทุกนาทีที่ใจอ้างว่างยามห่างไกล เชื่อไหมมากกว่าฟ้ามีดวงดาว ละครับ ฟ้าคืนนี้ ชื่อเพลงอะไรนะเนี่ยคืนนี้เหงาเท่ากันไหมนะครับ เราก็จะมีเพลง แพ้ใจให้ฟังอีกสักเพลงด้วยครับ กลางคืนเหงาเท่ากันไหม บอกได้ไหมคนดี คืนนี้ไม่ดีหรือว่าเหงา เธอจะเหงาเท่าฉันไหม คนที่นอนนับดาวคนที่เฝ้า เอาแต่คิดถึงเธอ นะครับนอนคิดถึงหวยหรือเปล่าครับ ว่าวันนี้ไปแอดจะให้เลขอะไรครับจะลืมกดติดตามนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ จะมีเลขเด็ดๆมาให้ชมครับคืนนี้ก็จะมี ดับหลักหน่วยบนต่อเนื่องนะครับ ต่อจากดับหลักสิบล่างครับ ฟ้าเบื้องบน คืนนี้ไม่มีจันทร์ แต่บนนั้น ยังมีฉันเสมอ ขอแสงดาวส่องความรักฉันไปให้เธอ คิดถึงเธอถึงเหงา ไม่เท่ากัน เจ็บมือเล่นไม่ค่อยได้ครับเนี่ยเดี๋ยวมาดูเลขดับกันดีกว่านะครับ คืนนี้ เรามาร่วมฉลอง 50,000 ซับกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูสูตรดีกว่าครับดึกแล้วมึน วันนี้ลูกค้าเยอะซะด้วยครับ แล้วครับเดี๋ยวมาพบกันนะครับโอเคครับผม เอ๊ะบันทึกมาเนี่ย ทึกได้นะ ครับ มาแล้วครับงวดที่ 1ครับ ดูกันไปตามนี้นะครับงวดที่1 งวดที่1ดับหน่วยล่างครับ6ดับหน่วยล่างออก29ครับถูกต้องนะครับ ถูกต้อง แหม มาเจ้าหัวเราะอะไรกันดึกๆขนาดนี้ ข้ามไปงวดที่5ครับดับ8หลักหน่วยล่างออก60ครับท่าน มันต้องอย่างนี้สิเอาละครับหมุนไปเรื่อยๆเลยนะหมุนไป อย่างนี้ก็ได้นะหมุนไป ไปสิไอ้น้องเฮ้ยไม่ไปเหรอ ฮะ อ้าว ไม่ไป เฮ้ย ทำไมมันไม่ไปอ่ะ ติดเหรอโอ้ ไม่ทำงานเหรอ อ่ะ ว่าจะให้มันหมุนไปเองไม่ไปครับ ขี้เกียจร่วมหนักเกินนะ งวดที่29ครับดับ4หลักหน่วยล่าง
Victory!
ออก 56นะครับพี่น้อง เป็นไงครับ ออก56พันกันนวลเนี่ยตอนนี้สาย งวดที่38ครับ งวดที่38ดับดับดับ ดับหน่วยล่างดับ4ออก28นะครับ งวดที่45โอ้ตอนนี้5ทุ่มแล้ว เราก็รีบๆไปดีกว่าครับ งวดที่50ดับ6หน่วยล่างออก20ดึกมากครับคืนนี้5 ทุ่มแล้วโอเคครับเลื่อนไปเร็วหน่อย เนี่ยดับงวดที่83ครับดับ2หลักหน่วยล่างออก07งวดที่ ตอนนี้มันทึกอยู่หรือเปล่า มองเห็นไหมครับ เห็นนะครับ ตอนนี้บันทึกอะไรอยู่นะ โอเค เพราะว่ากลัวจะพลาดครับเดี๋ยวไม่ได้เห็น งวดที่98ครับดับหน่วยล่างออก98ดับ2นะครับ งวดที่
E major.
113 ดับ9หน่วยล่างออก46ครับ เลื่อนไปเร็วๆเลยงวดที่128ดับ2หน่วยล่าง ออก37นะครับ งวดที่135ดับ7หลักหน่วยล่างออก33นะครับ ครับงวดที่140ครับดับ8หลักหน่วยล่าง ออก39ที่143อ้าว ต้องไปกดดูทางข้อความครับ เอาละปุ๊บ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  ไปเมื่อกี้ก็กดเวลา120 145ดับ4ออก85งวดที่148ดับ4ออก46ครับดับหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วย งวดที่160ครับ7ดับหลักหน่วย7ดับหลักหน่วยล่างออก62นะครับ ออก62เป็นยังไงบ้างครับ เราก็เห็นกันอยู่เลขมันมาแนวนี้ครับ ดับจริงหรือไม่ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันนะครับ ดับหรือเปล่า ฟ้าเบื้องบน คืนนี้ไม่มีจันทร์ แต่บนนั้น ยังมีฉันเสมอ ขอแสงดาวส่งความรักฉันไปให้เธอ คิดถึงเธอถึงเหงา ไม่เท่ากัน งวดที่160ครับดับ7ออก62งวดที่161ดับ9ออก02งวดที่162ครับดับ0หลักหน่วย0ดับหน่วยล่างดับหรือเปล่าไม่รู้ครับเอาสูตรมาฝากกันนั่นเนี่ย งวดวันที่1วันที่17มกราคม2019ครับ17มกราคม2019ดับหน่วยล่าง0ครับ ข้ามคืนเหงา เท่ากันไหม บอกได้ไหมคนดี คืนนี้ ไม่ดีหรือว่าเหงา เธอจะเหงาเท่าฉันไหม คนที่นอนนับดาวคนที่เฝ้า เอาแต่คิดถึงเธอ ไปเลยครับ5 ทุ่มแล้วครับโอเคนะครับคืนนี้ เราก็คุยกันแค่นี้มาฉลอง 50,000 ซับวันนี้ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่กดติดตามกด Subscribe นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี ร่ำรวยครับ อย่าลืมนะครับ